โอเค ฮัลโหล ขอโทษนะครับเมื่อกี้ที่ มันมีแค่ไอ้ part 1 นะ อันนี้ part 2นะ พอดีเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกันเกิดอะไรขึ้น ไม่รู้เหมือนกันว่า ไอ้เน็ตล่มหรืออะไรหรือเปล่า อยู่ดีๆ สตรีมหลุด ขอโทษนะครับ มาแต่กลับมาแล้ว มา อันนี้ผมก็เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วนะครับ ถ้าไปเดี๋ยวผมเปิดบนนี้ก่อน ผมอาจจะเผลอกดโดน โอเค เดี๋ยวเราลองไปหาเซิร์ฟคนไทยไหมเพื่อเผื่อหาเพื่อนเล่นได้ อาจจะมีคนเล่นเพิ่ม งั้นเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเซิร์ฟดูนะ มาเปลี่ยนเซิร์ฟดู อยากเจอเซิร์ฟคนไทย อ๋อนี่ไงไทยไทยไทย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอโฆษณาช่องหนึ่ง มาละ <laughs> ขายของแป๊บนึง โอ้ยโดนอะไรอะ โดนสึนามิ มีใครดูอยู่หนึ่งคนอะ โอเคกำลังไปครับแป๊บหนึ่งนะ โทษจริงๆที่ต้องเริ่มเฟสสองเอ้ยอันที่ part 2มานะครับ เดี๋ยวผมอยู่ตรงเนี้ยแป๊บหนึ่ง อันนี้คลิปแป๊บนึงนะ อ๋อคนดูอยู่3คนเลยเหรอ ใครดูอยู่3คนอะ
โทษจริงๆที่ต้อง
แทนถึงโรงแรมละโอเค หวัดดีครับ
part
กลับมาแล้วเหรอ จะเล่นเปล่า
ถึงโรงแรม
อันนี้เปลี่ยนเซิร์ฟแล้ว โทษทีพอดีมันต้อง stream ใหม่เมื่อกี้คือไออันแรกมันเหมือนมันหลุดหรืออะไรสักอย่าง
คนดูอยู่
ตอนนี้ก็กำลังจะลงดัน
แทนถึงโรงแรมละ
แชทเซ่ใครยังมาโอเค
ดีครับ กลับมาแล้วเหรอ จะเล่นเปล่า อันนี้เปลี่ยนเซิร์ฟแล้ว โทษที
แป๊บนะ
มันต้อง stream ใหม่เมื่อกี้คือไออันแรกมันเหมือนมันหลุดหรืออะไรสักอย่าง ลงดัน แชทเซ่ใครยังมาโอเค
โอเคพร้อมแบบนั้นมาเลยแสงแสง แสงได้ปะ แสงได้ปะแสงได้ปะ ขอผลแสงได้ปะ ไม่พูดผิดขอรันแสงได้ปะ3รอบ
โอเคพร้อมแบบนั้นมาเลย
เคเคเค
แสงได้ปะ
อ่ะคนดูสี่คนสวัสดีครับ ใครดูอะสวัสดีครับ
แสงได้ปะ ที่ไม่พูดผิดขอรันแสง
แทนมายังเหลืออีกหนึ่งคน
สามรอบ เคเค อ่ะคนดู10คนสวัสดีครับ ใครดูอะสวัสดี
ไหนเพื่อน
แทนมายังเหลืออีกหนึ่งคน
เขาชื่ออะไรปะเนี่ยใครเยอะมา ชื่อแปลกมาก มาเร็วแทนมาเร็ว รีบๆมาดิ
ไหนเพื่อน